การร่วมมือกันระหว่าง เอส เอฟ กับน้ำดื่ม ซีทูค่ะ
ครับ
ซึ่ง
อืม
มีพี่แจ็คสันหวังมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาก็มาร่วมมือกันเป็น Color Check ครั้งแรกของโลกค่ะเพราะว่าปกติก็จะเป็นแบบว่ามี
อืม
Sound Check อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็น Color Check ใช่ค่ะ ก็จะได้ดู Color Check ของพี่แจ็คสัน
อืม
ก่อนที่จะชมภาพยนตร์ทุกๆเรื่องของ เอส เอฟ ค่ะ
หนังโฆษณาเมื่อกี้ที่คาราเช็คที่
อืม
เออ
ให้ฉายในโรงมันว้าวมากเลยนะเต้ย
ค่ะ มันดีมากเลยค่ะแล้วก็แบบมันดีไปกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าเป็นแบบทีมงานคนไทยหมดเลยด้วยค่ะ
อืม
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับเต้ยดูเขาเห็นการแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเนาะ
เออเต้ยรู้สึกฟังเขาแล้วอินมากเลยค่ะ กับน้ำดื่ม ซี ทู เนาะ เพราะว่าเอิ่มผลิตภัณฑ์ของเขา เขาบอกว่ารีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เลิศ
ไม่มีฉลากด้วย แล้วก็บาร์โค้ดก็เอามายิงไว้อยู่บนแบบ
เออ
ฝาขวดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบจะสามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ
อืม
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยสำหรับผลิตภัณฑ์
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ได้ค่ะก็ฝากด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆ
ดีๆที่ช่วยรักโลก
แล้วก็ฝากมาดูหนังนะคะ ที่โรงภาพยนตร์ของ เอส เอฟ ได้เลยค่ะ
อ่า
ได้เห็นพี่แจ็คสันหวังกันตลอดก่อนที่จะดูหนังเนาะ
ใช่ก็มานั่งดูหน้าพี่แจ็คสันก่อนจะเริ่มดูหนังทุกเรื่องใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะถามถึงละอ่ะล่าสุดไปไป
ค่ะ
ไปทริปคนเดียวยังไง
เที่ยวคนเดียวเกิดอะไรขึ้นคะ
happy
มา
มากๆค่ะ
เออมันเกิดอะไร
ใช่
ทำไมทำไมเที่ยวคนเดียว
ขึ้นมาอยู่ไปคนเดียว
มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ มันเป็นความต้องการจากใจของตัวเองล้วนๆเลย
อืม
เออ
ค่ะ
อืม
เห็นว่าเรา
ใช่
เห็นบอก
สั่งห้ามเพื่อนๆห้ามติดตามด้วย
รู้ได้ไงอ่ะ
เออยังไงเล่า
ห้ามห้ามจริงๆค่ะ เพราะว่าคือพอเพื่อนรู้ว่าเราจะไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยเขาแบบไปด้วยได้ไหมอะไร
ค่ะ
เออ
เงี้ยเต้ยก็จะบอกว่าไม่ได้
เออ
ทำไมถึงทำไมถึง
เออ
เออทำไมก็รู้สึกเอออยากไปคนเดียว
อยากไปคนเดียวอ่ะ
คือแค่รู้สึกว่าอยากได้เวลาในการแบบว่าทบทวนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอ่ะเราอยู่แบบทำงงทำงานเราเจอคนเยอะแยะใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ถ่ายละครเจ็ดเจ็ดเรื่องไม่ใช่ถ่าย
เจ็ด
เจ็ด
ละครเจ็ดวัน
วันวัน
วันเออ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็แบบไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบนั่งทบทวนอะไรหรือว่าปล่อยเวลาสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยแบบคิดว่าเออมันเป็นโอกาสดีด้วยที่ถ่ายละครมาตาจบไปแล้วเรื่องนึงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออขอไปเที่ยวไปพักผ่อนคนเดียวอะไรอย่าง
ไปพักผ่อน
มีปิดรับโซเชียลไหมเต้ยกับการทริปเนี่ย
เงี้ยค่ะ ก็ไม่ปิดนะคะ
กับกัน เอ
หมาย
<laughs>
อ
ถึงแบบว่าไม่ไม่ตอบงาน
ก็ก็
งาน
หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมัน
ก็เล่นโซเชียลปกติแต่ว่าน้อยหน่อยค่ะ คือจะใช้เวลาไปกับการนอนอยู่ริมหาดอ่านหนังสือแล้วก็หลับ
เออ เออ
แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็อ่านหนังสือต่ออะไรประมาณนี้
เออ เออเป็นไงบ้างครั้งแรกคนเดียว
ชอบมากเลยค่ะ ชอบแบบ กลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเออน่าจะทำอีกอ่ะ
เอาเหรอแสดงว่าเราก็ติดใจเหมือนกันเพราะได้ชาร์จแบตเต็มที่ใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ มันแบบแล้วก็เราเลือกที่เราจะไปแบบทะเลด้วยเราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เออมันก็เป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยด้วยอะไรอย่าง
อ๋อ
ค่ะแล้วในการทบทวนของเราแล้วเราได้ตกผลึกในเรื่องไหนบ้างอืม
เงี้ยค่ะ ใช่เหมือนแบบอ๋อไปตกผลึก
เอาไปตกผลึก
อืมใช่
ก็หลายๆเรื่องค่ะ
โอเค
มันยังไม่ตกหมึก
ไปตกไม่ไม่ตกหมึก
เออตกผลึกค่ะ
ไม่ตกหมึกไปตกหมึก
เต้ยเต้ยเต้ย ขยับขึ้นมาหน่อยโอเค
ค่ะโอเคขึ้นมาโอเคค่ะ
เอออ่ะ
เออ
เออ
ก็ไปเออเหมือนเหมือนไปคิดไปอะไรอย่างงี้จริงๆอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำงานเราแบบบางทีเรื่องที่เราต้องคิดหรือตัดสินใจมันแบบ มันไม่ได้คิดจริงๆ มันไม่ได้คิดทบทวนกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออ
ก็ไปคิดก็เรื่องงานเรื่องชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็เลือกทะเลเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแต่ว่าเรามีกลัวไหมเพราะว่าอันนี้มันเป็นครั้งแรกของเราที่เราไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย
เออคนเดียวด้วยมันกลัวไหม
เออ
เอาจริงๆนะไม่กลัวเลย คือ เออไม่ไม่กลัวไม่กลัวเฉยเลยค่ะ แต่ว่า
เออ
ไม่ก็เฉยเลย
ตอนกลางคืนก็อาจจะมีแบบ
ไม่เข้าใจเลย
เวงเวงเหรอ
เออมีภาพหลอนของตัวเองเล็กน้อยว่าแบบ
เออ
เอ๊ะจะมีอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเยอะดีค่ะ
อ่าฮะ
มีทั้งเออกบบ้าง
<laughs>
ตุ๊กแกบ้าง
แต่ว่าเออ
แล้วก็มีแบบนกเงือกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ใช้เวลากี่วันครับในการที่แบบว่าชาร์จแบตให้ตัวเอง
ทริปนี้กี่วัน
เออจองไปหกวันค่ะ
อยู่เต็ม
คือแบบอันตอนที่จองคือเหมือนกับไม่ได้แทบจะคิดอะไรมากเลยค่ะ แค่แบบอยากไปเที่ยวคนเดียวโอเค มีช่วงเวลาว่าง แล้วก็ถามพี่ที่แบบสนิทด้วยเขาแบบทำงานอยู่ด้วยก็เลยถามว่ามีที่ไหนบ้างเขาบอกที่นี่ก็เลยจองเลยค่ะ
อ่า อืม อ่า
จองแบบจองแบบ refund เงินคืนไม่ได้อะค่ะ
เออ
เออก็ต้องไปได้
เป็นเกาะส่วนตัวหรือยังไงคะพี่เต้ยค่ะ
เป็นเกาะเกาะยาวน้อยค่ะ
อืม
ใช่ใช่
แล้วพี่เขาไม่มีอยากจะบินไปดูแลหรือเป็นบริการอะไรอย่างงี้ไหมไม่มีคุย
ไม่มีไม่มีค่ะ
เออ
เขาว่าไงบ้างครับกับทริปนี้ที่เราตั้งใจแบบไปคนเดียวพี่จิโต
ไม่มี เขาก็ค่อนข้างเอ่อ support นะคะเขาก็มีถามว่าจะมีไปต่างประเทศหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขากลัวดิเขาไม่อาจจะเป็นห่วง
แต่แต่ว่า ไม่ไม่เพราะว่าเขาก็เป็นสายแบบชอบเที่ยวคนเดียวเหมือนกันอะไรอย่าง
อ่
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
า
ก็เลยแบบว่าเออถ้าต่างประเทศอาจจะไกลไปหน่อยค่ะ
เออ
ไปไปในในประเทศก่อนดีกว่าที่ไปคนเดียว
อืม
แต่ก็เก๋นะได้รูปสวยๆก็ค่อนข้างเยอะ
ตั้งกล้องถ่าย
ถ่ายเองด้วย
เออ
เองจ้ะ ใช่แบบต้องมีอุปกรณ์ไปเองอะไรอย่างงี้
อืมถือว่าได้รับบท influ ไปท่านหนึ่งดีด้วย
influ ท่านหนึ่งก็แอบถ่าย YouTube มานิดหน่อยค่ะแบบ
เออ
มีการแบบ บันทึกเออข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยเห็นคนมาถามว่าแบบเออไปเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่
อืมก็เลยอยากแชร์ให้คุณรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด
มันไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดใช่ค่ะ
ติดใจแล้วใช่ไหม
อืม
ติดใจแล้วเคยพี่เคยไปเที่ยวคนเดียวกันไหมคะ
ยัง
ไม่เคยเลยอ่ะเออ
ไม่เคยค่ะต้องหาเพื่อน
มีแต่
จริง
ไป
ตัวมีแต่เป็นตัวคนเดียว
ๆกล้าตัดสินใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมันดีนะคะเพราะว่าเราอ่ะไม่ต้
จริงเหรอ
<laughs>
องแบบมัวแต่กังวลความรู้สึกคนอื่นว่าแบบใช่แบบไอ้คนนี้จะกินอันนี้คนนั้นจะกินอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบเออเราอยากตื่นตอนนี้ก็ตื่นอยากจะไปกินอันนี้เราก็ไป
ของคนอื่นนะใช่ไหม เออ เออใช่ เออ ไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อยากรู้ว่าเที่ยวคนเดียวเป็นยังไงต้องไปดูที่ YouTube
ดู
เฮ้ย
เออ
เออเร็ว
ไทย tie-in ให้เหรอคะ
เร็ว เออ
เออได้ได้
YouTube เต้ยจริน Channel ค่ะ
อ่า
<laughs> คิดโฆษณาแล้วนะ <laughs> โอเคนะ
อัปเดตในเรื่องความรักความรักเป็นยังไงบ้างคะความรัก
เออเออเป็นไงบ้างเต้ย
ก็ชิวๆค่ะเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยตามปกติของ
อืม
relationship ใช่ค่ะ
เออหลายๆคนแซวว่าโอ้มันน่าจะเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะ
อืม
เพราะว่า
ว่ามันดูอะไรทุกอย่างเข้ากันหมดเลยเต้ย
ทุกอย่างลงตัวหลาย ๆ
อ๋
เออ
กิจกรรม
อ ค่ะ ก็ก็ดีค่ะถ้าถ้ามันเป็นไปในแนวนั้นก็ดีค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกมันก็ต้องเอ่อทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ
อืม
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงแบบอาเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ย
ดีบ้างไม่ดีบ้างส่วนไหนที่แบบเวลาไม่ดีเราจัดการแก้ปัญหายังไงเต้ย
มันก็เป็นความแบบความคิดเห็นหรือว่าอะไรอย่างงี้ที่มันก็ก็ต้องปรับตัวอะไรอย่างงี้เนาะใช่
อืม อืม
ตัว
ใช่
อ่าฮะก็เป็น
พี่เขาชินยังเต้ยเพราะว่ามันเนาะก็หลายๆคนก็จับตามองเหมือนเดิมแหละแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงนึงเหมือนว่าความรักครั้งนี้เต้ยเคยบอกว่ายังไม่กล้าที่จะเปิดตัวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเชื่อเรื่องหมอดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
เออ
ก็โบยเรื่องหมอดูไปก่อนค่ะ
ดูไว้ก่อน
เอออ๋อ
คือคือหมอดูยังทักเหมือนเดิมว่าอย่าเปิด
<laughs>
มันมันไม่ทันแล้วค่ะ
เขา spoil เก่งไหมครับพี่เต้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เขา spoil เก่ง
ค่ะ
ก็ส
ไหมคะ
ก็ดูแลค่ะเขาก็น่ารักค่ะแลในแบบที่เขาทำได้
เออ อืมอืม
แล้วเรา spoil แฟน
ใช่
อืม
ไหมฮะ
ได้เหรอคะ
อ่า
อ่าทำอาหารก็ไม่ค่อยเป็น
<laughs> เขาเป็นคนชอบทำอาหารเหรอเต้ย
ใช่ ทำอาหารอร่อยค่ะ
จริงเห
เออ
ใช่ใช่
รอ
แล้วทีนี้ขอเรียนรู้กับเขาไหม
ดี ค่ะขอนั่งดูดีกว่าค่ะ
<laughs>
อ่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำได้นิดหน่อยแต่แบบไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะถนัดนั่งรอ
เออ
เออ
ส่วนใหญ่เวลาคิดเห็นไม่ตรงกันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรอะเต้ย
ทั่วทั่วไปอะค่ะใช่ใช่
อืม
จริงๆ
ค่ะมัน
อืม
คู่เราหวานขนาดไหนอะเต้ย
หวานไหมหรอ
หวานขนาดไหน
เออหวานไหม
ไม่เลยค่ะก็ค่อนข้างเป็นแบบเหมือนเพื่อนเพื่อนกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อืม
แต่ก็ยังดูเกรงๆในการตอบเรื่องความรักก็
จริง
รักนะ
ยังคงแบบว่า
ป่ะ
เออ
จริงป่ะ
ไม่อยากเผย
ใหญ่
ยังเหมือนกักกักไว้
อะไรมากใช่ไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ขอกักกักไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำความรู้จักกันเพิ่งปีเดียวเอง
อื
ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เร็วอยู่นะ
ตอนนี้เรียกว่าอะไรคะ
ม
อะไรนะคะ
ตอนนี้เรียกว่าอะไร
อ่า
เรียกว่า
อ่า
เรียกว่า
อา
เรียกว่าอา
อา
เรียกว่าอ่า
อา <laughs> เรียกว่าอา
อา
เออ
อา
เรียกว่า
ก็เรียกว่าอะไรก็ได้ค่ะ
เออ
เออแล้วแต่พวกพี่จะเขียนเลยอย่างนี้เหรอ
เออ
อ่
อ่
พี่เขียน
อ่
า
ให้พี่เขียนว่าแฟนได้ไหม
า
คือเรียกว่าแฟนได้ไหมเออ
ไปได้ไหม
ก็แล้วแต่
อ่าลองเรียกสิคะแฟน
อ่า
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 อ่าแล้วมีแบบว่าชื่อแบบเรียกกันที่ไม่ใช่ชื่อแบบมุ้งมิ้งปุ๊กปิ๊กอะไรสรรพนามอะไรอย่างเงี้ย
สรรพนามแทนตัวเลย
ก็เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกเรียกปกติเรียกปกต
อ๋อ อืมเราเขาอย่างเงี้ยตัว
ิ
เขินละ
เอง
เออเลิกเขินละ
ใช่ใช่เริ่มเขินแล้วเริ่ม
เออเขินละ
เต้ยเต้ยเขินละเต้ยเขินละเออเต้ยเขิน
อ่ะเขินแล้วขยับขึ้นหน้ามาอีกนิดนึง
เออ
ละ
อ๋อเต้ยถอยไปเรื่อยๆใช่ปะเพราะว่า
เริ่มถอยเริ่มถอยเขินแล้ว
เออ
เขินเพราะว่าเขิน
เขินแล้วถอย
เออ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เพื่อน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 ได้ได้เจอได้คุยได้อะไรกับกับพี่เขาบ้างไหม
ไม่ขอ
ยังเลยค่ะ
ยังยัง
ใช่
ทำเอา
ยัง
คือด้วยความถ่ายถ่ายละครด้วยค่ะ
ทำไมอะนานจัง
อืม
ก็เจ็ดวันเนาะสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาไปแบบสังคมสังคมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อย่างแก๊งเราเขาเรียกร้องไหมว่าเมื่อไหร่จะพามาเปิดตัว
เออมาแล้วนะ
ตัวเออ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าด้วยเวลาอะไรมันแบบเออไม่ตรงด้วยอะไร
เออทริปแก๊งเรามันจะเหมือนแบบมันจะมีทริปหนึ่งที่แบบจะพาแบบ
อืม
เออ
คนที่สนิทไปด้วยอะไร
ไปด้วย
ค่ะแล้วเต้ยก็เทไม่ได้ไป
เงี้ยมี เออใช่ไหม
เออ
ใช่
เขาไม่เห็นเต้ย
ใช่ถ่ายละครค่ะ
อืม
อืม อ่ะขอขออนุญาตถามถึงเรื่อง
อ่ะ
เรื่องเพื่อนอีก
เรื่องเพื่อน
เพื่อนเราหน่อยค่ะ
คนอ่ะ
ค่ะ
อ่ะแมท
อ่าเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าให้กำลังใจเพื่อน
เราตกใจไหม
กับแมท
ก็ตามที่เขาพูดเลยเมื่อวานนี้ค่ะตามนั้นเลย
อ่า อ่า
พอเราก็อุ้ยพวกเราก็ติดตามกันอยู่เหมือนกันเหมือนแบบพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะไม่ใช่แค่พวกพี่หนูก็ติดตาม
ได้พอทราบข่าวระแคะระคายก่อนหน้าพวกพี่ไหม
เอาจริงๆเลยนะได้ยินจากปากของแมทก็คือจากข่าวเมื่อวานนี้พร้อมทุกคนเลย
อ๋อยายเต้ยเขาออกจากกลุ่ม
ใช่พอเต้ยแบบใช่
<laughs> เขาติดงาน
เออ
ทำงานแล้วก็เนี่ยไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ไม่ได้เช็ค feedback จากเพื่อนเลยใช่ไหมก่อนหน้านี้อะเต้ยหลังจากที่มีข่าว
เอ่ม ก่อนหน้านี้เหรอคะก็มีมีช่วงที่เขาไม่สบายก็มีให้กำลังใจเขานิดหน่อยว่าแบบเออเออขอให้แบบหายเร็วๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม
เออ
ว่าด้วยความที่เราก็โตโตกันแล้วด้วยอะค่ะก็ไม่ได้อยากที่จะไปแบบเอ่มถามเรื่องส่วนตัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีสเปซระหว่าง
อืม อืมอืม
อืม
กันอะไร
พอ
ปกติ
อย่างเงี้ย
น้องเขา
เขามีพูดคุยกันบ้างไหมเรื่องปรึกษาเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้ในกลุ่มเพื่อนอ่ะเต้ย
ด้วยความที่แบบไม่ได้เจอด้วยอะค่ะก่อนหน้านี้แล้วงาน
อืม
เออ
ช่องคุณแมทก็ไปต่างประเทศด้วยอะไร
ไม่ได้
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะไม่ได้อัปดงอัปเดต
เออ
การ
อะไรอย่างเงี้ย
พอแมทตอบไปแล้วกลุ่มความเคลื่อนไหวของกลุ่มเพื่อนเราเป็นยังไงกันบ้างแบบในกลุ่มอะไรเงี้ยมี
แบบ
ไม่
ให้กำลังใจส่งข้อความอะไรไปไหม
เต้ยคิดว่าทุกคนน่าจะคุยส่วนตัวมากกว่าค่ะใช่เพราะว่าในกลุ่มก็แบบมันมันมันเงียบมานานแล้วค่ะ
ถูกอ่า มันเงียบ <laughs> มันเงียบมานานแล้ว
แล้วแล้วเต้ยส่งไปส่วนตัวไหม
มีส่ง
ล่าสุด
มีโอกาสเออ
ไปค่ะส่งไปก็ให้กำลังใจเขาค่ะ
อืม
ดูสัมภาษณ์ในครั้งนี้ที่แบบเขากลับมาร่าเริงแจ่มใสเป็นไงบ้าง
เออเขาดูแข็งแรงเร็วมากเออตบมือตบมือ
เขาดูเออเขาบอกว่าพีรณีคนเดิมกลับมาแล้วอะไรเงี้ยเราเราเห็นด้วยไหม
โอ้
เออ
ก็ดี ค่ะดีใจค่ะที่เห็นเขาแบบมีความสุขยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นคนเดียวในกลุ่มแล้วเนาะที่โสดนะตอนนี้
ค่ะ
ออเต้ยก็มีแล้วเออ
ใช่ค่ะก็ขอให้ได้เจอความรักที่ดี
เออ